ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาไฮ่ยางคือเก่านะครับ เดี๋ยว มาเบิ่งว่า ช่วงฤดูใบร่วงใบหล่นนะครับ ช่วงนี้นะครับ คืนแรกกับ คืนสองนะครับ ตัวไหนสิออกดีกว่ากันนะครับ ผมก็อยากเอาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเพราะหยังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับใบมันหล่นแห้งนะครับเฮาสิเหมาะแก่การ กรีดแบบใดระหว่างกรีด1พัก1หรือกรีด2พัก1นะครับ ผมอยากเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ ลองมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิกรีดเหลืออีก2 3 4ต้นนะครับ4ต้นก็แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ นี่คือเสาสองนะครับ เสาแรกก็มีอยู่ในถ้วยบ้างแล้วนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ มันช่วงแล้งนะครับเฮา สิ กรีดจั่งใดมันสิเหมาะดีนะครับ ระหว่าง1พัก1หรือว่า2พัก1สิดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งการออกของน้ำยางของเสาแรกนะครับ เพราะว่าผมได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ แต่นี่เป็นเสาสองนะครับ เดี๋ยวเสาแรกผมสิแนบวิดีโอใส่ให้พี่น้องเปรียบเทียบลองเบิ่งนะครับ แล้วก็ผมก็สิอธิบาย เสาสองกับเสาแรกเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้เฮาเหมาะบ่นะครับ แก่การ กรีด1พัก1หรือว่า2พัก1แบบผมกรีดอยู่นี่คือ2พัก1นะครับ โอ้ต่อ ครับต่อพี่น้อง นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง การ ออกของน้ำยางนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเสาสองกันครับพี่น้องครับ โอ้แสงแดดลายนะครับ นี่คือเสาสองนะครับ เสาแรกผมได้แนบวิดีโอไว้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมว่าเสาสองนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ออกบ่ค่อย แตกต่างกันบ่หลายนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าก็ลดลงกว่า เสาแรกอยู่นะครับ ลดลงแน่อยู่นะครับ ลดลงกว่าเสาแรกอยู่นะครับ เพราะว่าการออกของเช้าแรกมันออกไปก็ออกหน่อยลดลงกว่าปกติอยู่แล้วนะครับพอเรามากรีดเช้าสองนะครับ พอเรามากรีดเช้าสองนะน้อยหนึ่งนะครับ มันยิ่งลดลงอีกนะครับเพราะว่าน้ำยางช่วงนี้ ฝนก็แล้งนะครับน้ำก็แห้งพื้นดินก็แห้งนะครับทำให้การออกของน้ำยางก็ลดลงไปนำเบิดนะครับ ตามจริงต้นนี้นะครับหนาสูง มีดเดียวก็เต็มถ้วยนะครับแต่นี่2 มีด พี่น้องเบิ่งยังบ่ทันเต็มถ้วยอยู่นะครับ การกรีดช่วงนี้ผมว่าคันเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ายาง <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้องครับเพราะว่ายางพี่น้องเห็นบ่นะครับใบเหลืองหล่นเกือบสิเบิดแล้วนะครับ การออกของน้ำยางก็รู้สึกว่าสิลดน้อยถอยลงไปตามฤดูกาลของเขาคือฤดูแล้งนะครับช่วงแล้งแห้งแล้วนะครับต้นนี้ออกน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราฝืนกรีดไปกรีด2พักหนึ่งจังซี่นะครับ แบบปกติเฮาที่กรีดมาหน้าฝนหน้าหนาวนี่นะครับนี่ ออกหน่อยก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานเกือบเต็มถ้วยนะครับตัวนี้นะครับเฮาฝืนกรีดไปนะครับ ออกหน่อยกว่านะครับออกหน่อยกว่าว่านนะครับ เดี๋ยวลงข้างล่างดีกว่านะครับ โอ้ยถ้าเฮาฝืนกรีดไป2พักหนึ่งหรือว่า3พักหนึ่งจังซี่แฮ่งอันตรายไปเรื่อยนะครับพี่น้องครับ มันเป็นผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของยางนะครับ โดยเฉพาะยิ่งยางน้อยที่เปิดใหม่ๆนะครับเปิดปีแรกปีสองนะครับยิ่งมีผลกระทบหลายนะครับ การเจริญเติบโตเขาก็สิชะงักนะครับ เพราะว่าเราไปเบียดแย่งเอาอาหารเขาหลายเด้นะครับ ไป2พักหนึ่ง3พักหนึ่งอยู่พาแล้งอยู่บ่ได้นะครับพี่น้องครับ ผมมาอยากแนะนำเกษตรกรมือใหม่นะครับในช่วงนี้นะครับว่า มันเป็นไปได้นะครับนี่ ออกหน่อยลงนะครับ เป็นไปได้ก็เฮาก็กรีด1พัก1ซะช่วงนี้นะครับ หน่อยลงไปเลยพี่น้องนะครับ วานนี้เกือบเครื่องโปอยู่ครับตัวนั้นเกือบเครื่องถ้วย แต่ว่ามือสองมาก็ลดลงไปตามระเบียบเขาเลยนะครับ เฮาก็ ถ้าเฮาเป็นไปได้ก็กรีดหนึ่งพักหนึ่งไปนะครับ ถึงมือหยุด ก็พี่น้องก็หยุดนะครับถ้าบ่หยุดก็ผ่าแล้งไปเลยจั่งซี้ก็ได้นะครับเพราะว่ารายได้ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังนะครับก็ รายได้มีแต่จากยางอย่างเดียวก็จำเป็นต้องผ่าแล้งไปก็ผ่าไปเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็กรีด เว้นระยะลงนะครับโอ้ ต้นนี้ว่านเกือบเต็มถ้วยนะครับ นี่ เบิด กรีดหนึ่งพักหนึ่งนะครับพอไปฮอด มีนาแล้งๆก็นี่ต้นนี้ก็ถอยลงไปเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ อยู่พี้นะครับเดี๋ยวผมเอาวิดีโอแนบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พอไปฮอดมีนาก็ กรีดหนึ่งพักสองไว้จั่งซั้นแหล้วพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการพักยางไปนำนะครับ สงสารเขานะครับเขาให้ เฮาเบิดปีนะครับเฮาก็สิกินเขาอยู่เบิดปี ก็ บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดนะครับพี่น้องครับรายได้ของแต่ละครอบครัวบ่คือกันนะครับ ก็สรุปว่าเช้าสองลดลงนะครับ เช้าแรก ออกอยู่นะครับเช้าสองก็ลดลงอีกนะครับ เช้าแรกก็ ลดกว่าปกติอยู่แล้วนะครับพอมาถึงเช้าสองก็ลดฮวบลงไปอีกนะครับ ก็สรุปว่า ทางที่ดีสุดก็กรีดหนึ่งพักหนึ่งนะครับช่วง ผมก็สิลากยาวไปประมาณปลายมกรานะครับผมก็สิหยุดแล้วนะครับ ปลายมกราไปหากุมภาบ่ถึง ผมเคยหยุดประมาณวันที่ ปีกายนี่ผมจำได้ว่าวันที่10กุมภาประมาณนี้ล่ะนะครับ ก็ปีนี้ก็คงสิลากไปฮอดหั้นก็สิคงสิหยุดนะครับเพราะว่า มีงานเข้ามานะครับที่ผมเคยทำอยู่นะครับทำบ้านทำหยังนะครับ พอได้ทำนะครับก็สิทำบ้านให้เขานะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับกรีดหนึ่งพักหนึ่งนะครับลากไปนะครับ ไปถึงช่วงสิผ่าแล้งอีหลีก็ หนึ่งพักสองนะครับไปจั่งซั้นซะนะครับ เนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ